สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมจะพาเพื่อนๆมาดูมาชม ไม้ประดับอีกชนิดหนึ่งนะคะ เป็นไม้มงคลนะคะ ที่เรียกว่าเฟิร์นข้าหลวงนะคะ เป็นไม้มงคล แก่ผู้ปลูกนะคะ เป็นไม้ประดับ เป็นไม้ใบสวย เป็นเงางามนะคะ เป็นไม้ที่ ให้ความเชื่อถือในด้านมีอำนาจวาสนานะคะ แต่ก็มีประวัติอีกอย่างหนึ่งนะคะ แต่บ้านไร่วังพยอมก็จะบอกแค่ตรงนี้นะคะว่าปลูกเป็นไม้ประดับเป็นไม้มงคล สวยงามนะคะ การดูแลก็อยู่ในที่ แดดลำไรนะคะ อย่าได้เอาตากแดดนะคะ เพราะบ้านไร่วังพยอมก็เคยปลูกนะคะ ในครั้งแรกปลูก แล้วก็ มีคนแนะนำบอกว่าให้เอาตั้งตากแดดไว้ เพียงแค่ สามวันเองใบเริ่มไหม้แล้วก็แห้งเหี่ยว โรยลาไปนะคะ ส่วนอันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เอาไว้ในที่แดดลำไรนะคะ ในระยะเวลาหนึ่งปีเต็มๆนะคะ เราก็จะได้ใบที่สวยงามแล้วก็ใหญ่แบบนี้นะคะ ส่วนต้นเล็กๆนี้ก็คือเราจะได้มาจากสปองเขานะคะ ส่วนอันนี้เป็นต้นเล็กนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมได้ขยายพันธุ์มานะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าการดูแลนะคะ ถ้ามีใบของเขาแห้งแบบนี้ เราก็กลิบออกนะคะ อย่าให้เขา คลุมอยู่นานแล้วเดี๋ยวมันจะมีการเน่านะคะ เราจะกลิบตกแต่งใบที่เขาแห้งออกนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะตัดแต่งแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ เฟิร์นข้าหลวงที่สวยงามนะคะ การดูแลนะคะ อันนี้ อันนี้ปลูกได้ประมาณ หกเจ็ดเดือนประมาณนี้นะคะ ทั้งสองต้นเลยนะคะ ตอนแรกเลยก็มีอยู่เกือบสิบต้นนะคะ แต่ก็ได้จำหน่ายไปแล้วนะคะ มีคนสั่งก็มารับที่บ้านเลยนะคะ สำหรับเฟิร์นข้าหลวง เป็นไม้ประดับใบสวยนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่ ใครๆเห็นก็ชอบนะคะ เป็นไม้ใบสวยใบมันโชว์ใบนะคะ สำหรับการขยายพันธุ์ของเขานะคะ ถ้าเราปลูกไว้ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ปีนะคะ ข้างหลังใบของเขาแบบนี้นะคะ จะมีสปอร์ขึ้นมานะคะ เป็นขนสีน้ำตาลนะคะ ขึ้นทั้งสองแถบใบเลยนะคะ ข้างหลังนี่นะคะ จะขึ้นเป็นแนว แบบนี้นะคะ ขึ้นสอง ฟากนี้เลยนะคะ เป็นสีน้ำตาล มีขนปุยๆเหมือนกำมะหยี่นะคะ แต่อันนี้คือยังไม่มีนะคะ พออันนี้เลี้ยงมายัง ยังไม่ได้สองปีเลยนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ใครสนใจก็หามาปลูกไว้ประดับบ้านนะคะ เพื่อเป็นอำนาจวาสนาของคนในบ้านนะคะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็พาเพื่อนๆมาชม ไม้ใบสวยอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าเฟิร์นข้าหลวงนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ